เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel นะครับผมและรายการนี้ก็เป็นรายการใหม่ของเรานะครับผมกับรายการจัดอันดับ Story นะครับผมซึ่งรายการนี้นะครับผมจะนำ story ที่น่าสนใจนะครับผมมาฝากทุกๆท่านในทุกสัปดาห์นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมว่า story ในวันนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับผมเพราะเกี่ยวกับเรื่องของแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณกำลังเป็นคนที่กำลังท้อแท้กับชีวิตนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถอดใจกับหลาย ๆ เรื่อง ผมอยากให้ลองฟังเรื่องราวนี้ดูก่อนนะครับผมแล้วลองตัดสินใจกับชีวิตของคุณเองไหมเพราะว่าเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับผมอาจจะเปลี่ยนทัศนคติของคุณไปเลยก็ได้ และเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับผมก็เกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งมาราธอนนั่นเอง แต่ไม่ใช่วิ่งระยะทางสั้นๆนะครับผมแต่วิ่งระยะทางไกลถึง ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร และที่สำคัญนะครับคนที่วิ่งยังเป็นคนพิการอีกด้วย และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมเขาเป็นโรคมะเร็ง พูดมาขนาดนี้นะครับหลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วว่าเขาคือใครนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Terry Fox นะครับผมถือเป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบเก้า ปี ที่ชื่นชอบการเล่นกีฬานะครับทั้งฟุตบอล รักบี้ บาสเกตบอล แล้วก็เบสบอลด้วยนะครับและด้วยความโดดเด่นทางด้านกีฬาขนาดนี้นะครับผมจึงทำให้เขาติดทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมว่าเขานั้นเป็นเด็กหนุ่มที่กำลังมีชีวิตที่ดีเลยทีเดียวในช่วงนั้น จะเรียกว่าอนาคตนะครับผมเต็มไปด้วยความหวังและการประจนภัยรวมไปถึงความฝันก็คงไม่แปลกอะไร จนในที่สุดนะครับผมช่วงเดือนมีนาคมปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด Terry Fox ก็เริ่มมีอาการปวดหัวเข่าด้านขวานะครับผมจนต้องเข้าโรงพยาบาล และเมื่อรู้ความจริงนะครับผมเรียกได้ว่าโลกของเขาแทบแตกสลายลงเลยก็ว่าได้ เพราะว่าหมอแจ้งว่าเขาเป็นมะเร็งที่หัวเข่าด้านขวา ซึ่งหมอก็บอกเขาว่าหมอจะต้องทำการตัดขาเขาทิ้ง และหลังจากนั้นก็ต้องทำคีโมนะครับผมซึ่งหมอก็ยังบอกอีกว่าถ้าหากว่าเขายอมให้ตัดขาและทำคีโมนะครับผมเขาจะมีโอกาสที่จะรอดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะในยุคนั้นนะครับผมเพิ่งจะมีการค้นพบการรักษาแบบใหม่ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะครับผม Terry Fox เขารู้สึกขอบคุณที่มีคนทำงานวิจัยด้านมะเร็ง เพราะว่ามันทำให้เขามีความหวังที่จะรอดชีวิตมากขึ้น ซึ่งจากจุดนี้เองนะครับผมถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เทอร์รี่สนใจเกี่ยวกับงานวิจัยด้านการรักษามะเร็งอย่างจริงจังเลยก็ว่าได้ และตัวเขาเองนะครับผมต้องการหาทุนเพื่อสนับสนุนวิจัยด้านนี้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆอีกด้วย และหลังจากเขาปักใจแล้วนะครับผมเขาก็เริ่มกลับมาคิดว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งหลังจากที่เขาใส่ขาเทียมและทำเคมีบำบัดได้เป็นเวลาปีเศษนะครับผมในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เทอร์รี่เขาก็ได้บอกกับครอบครัวของเขานะครับผมว่าเขาจะวิ่งมาราธอน แต่มันไม่ใช่การวิ่งธรรมดานะครับผมเพราะมันเป็นการวิ่งระหว่างตะวันตกไปตะวันออกของประเทศแคนาดา ซึ่งในการวิ่งในครั้งนี้นะครับผมเขาต้องการที่จะหาเงินให้กับสมาคมวิจัยด้านมะเร็ง จนในที่สุดนะครับวันหนึ่งก็เข้าสู่เดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์
And he'd get out slowly, and it would be dark and lovely and quiet, a moon shining, farms around us, and he would run.
It was a startling sight. It was almost a frightening sight because you could see it was hard. You could see that, that he was running, and it was an effort. There was nothing easy about it. But what also struck me was that he was alone. And I thought, is this what it's going to be like all the way across the country?
เขาก็เริ่มวิ่งโดยที่ร่างกายของเขาเองยังไม่แข็งแรงดีนะครับผมและวิ่งด้วยขาเพียงข้างเดียวนะครับขอย้ำว่าวิ่งด้วยขาเพียงข้างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราพูดตามความเป็นจริงแล้วนะครับผมเขาไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยนะครับที่จะเป็นนักวิ่งมาราธอนแถมเป็นการวิ่งมาราธอนข้ามประเทศเลยก็ว่าได้นะครับแต่สิ่งเดียวที่เขามีติดตัวอยู่แน่นอนก็คือหัวใจที่เป็นนักสู้อย่างเด็ดเดี่ยว ซึ่งชื่อของรายการมาราธอนในวันนั้นก็คือ Marathon of Hope นะครับผมและเมื่อเขาเริ่มออกวิ่งนะครับผมไม่ว่าฝนจะตกหรือว่าแดดจะออก เขาจะต้องวิ่งด้วยระยะทางเท่ากับ full marathon นะครับผมหรือว่าประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรของทุกวันเลยก็ว่าได้ ซึ่งต้องบอกว่าในตอนแรก ๆที่เขาเริ่มวิ่งนะครับผมก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเขาเท่าไหร่ แต่เมื่อเขาวิ่งได้ไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้คนก็เริ่มให้ความสนใจในความพยายามของเขา และแน่นอนว่าเงินบริจาคก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกทีนะครับรวมไปถึงสื่อต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีวี โทรทัศน์ วิทยุหนังสือพิมพ์นะครับผมต่างก็ลงข่าวเทอร์รี่และก็เรื่องราวของเทอร์รี่นั่นเอง และทุกๆคนนะครับผมต่างชื่นชมในหัวใจอันแข็งแกร่งของเด็กหนุ่มที่มีขาเพียงข้างเดียวคนนี้ และหลังจากที่เขาวิ่งมาถึงเมืองออนแทรีโอเทอร์รี่ก็ได้รับเกียรติจากแคนาดาฟุตบอลลีกนะครับผมให้เตะเปิดสนาม ท่ามกลางแฟนๆที่แน่นขนาดเลยนะครับผมหลายหมื่นชีวิตเลย ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าจากเหตุการณ์นั้นทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังถึงขั้นสูงสุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งภาพที่เห็นนะครับผมหลังจากที่ลูกฟุตบอลพ้นจากขาของเขาไป ทุกคนในสนามนะครับผมยืนขึ้นและปรบมือให้เขารวมไปถึงผู้บรรยายในสนามนะครับผมถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว และแน่นอนนะครับผมสิ่งที่ตามมาก็คือเงินบริจาคมากมายนั่นเอง
What do you want most right now?
Right now, what do I want most? More money.
และในที่สุดนะครับผมเทอร์รี่ก็วิ่งมาถึงเขตทันเดอร์เบย์ซึ่งตรงจุดนี้นะครับผมเขามีอาการเจ็บปอดจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล และหมอก็ได้แจ้งข่าวร้ายให้เขาทราบนะครับผมว่ามะเร็งได้ลามมาที่ปอดของเขาแล้ว
Ten miles outside of Thunder Bay, the Terry Fox Marathon of Hope was over.
ซึ่งในวันรุ่งขึ้นเทอร์รี่ได้แถลงข่าวทั้งน้ำตานะครับผมว่าเขาไม่สามารถวิ่งต่อไปได้แล้ว ประโยคนี้ก็ไม่ได้ทำให้ผู้คนผิดหวังแต่อย่างใดนะครับผมเพราะว่าเขาวิ่งไปแล้วทั้งสิ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วัน รวมระยะทางได้ทั้งหมด ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร และหลังจากที่เขาได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับผมเทอร์รี่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายในโรงพยาบาลต่ออีกหลายเดือน จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
Terry Fox died this morning in a British Columbia hospital.
และหลังจากที่มีข่าวว่าเทอร์รี่ ฟ็อกซ์ได้เสียชีวิตนะครับผมทำให้ชาวแคนาดารู้สึกโศกเศร้ากันเป็นอย่างมาก เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับผมทุกคนต่างสนใจและสนใจเรื่องของเทอร์รี่เป็นอย่างมาก สนใจถึงขนาดที่พิธีศพของเขานะครับผมได้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเลย และรัฐบาลแคนาดาได้ประกาศลดธงครึ่งเสาเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับการจากไปของเทอร์รี่ ฟ็อกซ์นั่นเอง ซึ่งการลดธงครึ่งเสาปกตินะครับผมจะทำเมื่อมีผู้นำของประเทศถึงแก่อสัญกรรมเท่านั้น แต่ว่ากรณีของเทอร์รี่นะครับผมถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่มีการลดธงครึ่งเสาให้กับคนธรรมดา หลังจากที่เทอร์รี่จากไปนะครับผมยังมีการจัดรายการวิ่งที่ชื่อว่า Terry Fox Run เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ในการหาทุนวิจัยด้านมะเร็งของเขา และรายการการวิ่งชื่อ Terry Fox Run ของเขานะครับผมก็มีคนสนใจทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับมีคนเป็นล้านๆคนจากทั่วทุกมุมโลกมาวิ่งการกุศลในครั้งนี้ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่ามีการจัดการวิ่ง Terry Fox Run เป็นประจำทุกปีเลยก็ว่าได้และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าชื่อของเทอร์รี่นะครับผมถูกนำไปตั้งเป็นชื่อภูเขาหนึ่งลูก ถนน สามสิบสอง สายนะครับโรงเรียน สิบสี่ แห่ง อาคารราชการ สิบสี่ หลังนะครับและยังมีอนุสาวรีย์ที่สร้างอุทิศให้เขาอีก เจ็ด แห่งนั่นเองและถ้าหากว่าเรานับจากวันที่เขาเริ่มวิ่งจนถึงวันนี้นะครับผมชื่อของ Terry Fox นะครับทำให้กองทุนวิจัยโรคมะเร็งมีเงินบริจาคมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านเหรียญและถึงแม้ว่าปัจจุบันนะครับผมเขาจะจากเราไปแล้วนะครับแต่ว่าเขายังคงอยู่ในใจของชาวแคนาดาและก็ชาวโลกนะครับผมในฐานะของฮีโร่ของประเทศเสมอและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Terry Fox นะครับผมหนุ่มที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาและก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับในวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
And he wanted to show people that you've got to get up and do something that you believe in.
We're alive, so I can see.